ยุติส่งเชลยศึกสันติภาพจบแล้ว นายกอนุทินสั่งระงับปฏิญญาไทยเขมร ขาที่ เจ็ด ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่เป็นการแอบวางระเบิดใหม่ของเขมร สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเจาะลึกปมดราม่าที่ร้อนแรงที่สุดนั่นคือการตัดสินใจของรัฐบาลไทย ในการระงับปฏิญญาไทยกัมพูชา และยุติการเจรจา ถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งขั้นสูงสุดหรือไม่
เหตุการณ์นี้เป็นชนวนหลักในการระงับปฏิญญาใช่ไหมคะ เมื่อทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาดเป็นนายที่ เจ็ด ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้
ถูกต้องครับพลเอกมนัสจันดีอดีตเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย เคยเตือนไว้แล้วเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ว่าทหารไทยเสียขาไปแล้ว หก ราย และต้องไม่ให้มีรายที่ เจ็ด หากเกิดขึ้น ถือเป็นความชอบธรรมที่ไทยต้องตอบโต้ทางทหาร ข้อมูลที่ตั้งคำถามคือ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้มีการรื้อรั้วลวดหนามในวันที่ เก้า พฤศจิกายน และในวันที่ สิบ พฤศจิกายน มีการแอบลักลอบมาวางระเบิดในช่วงกลางคืนกลางดึก ซึ่งต่อมาทหารไทยก็ได้ไปเหยียบระเบิดในวันนั้นพอดี การมีทุ่นระเบิดในพื้นที่อธิปไตยของไทย ถือว่ามีผลกระทบต่ออธิปไตยของประเทศอย่างชัดเจน
การระงับปฏิญญา ที วี เอ็ม เอ ซี และยุติการส่งเชลยศึกทหารกัมพูชา สิบแปด นายกลับประเทศ ถือเป็นการยกระดับมาตรการแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยว่าการยุติการปฏิบัติตามปฏิญญาถือว่าเป็นการยกระดับมาตรการแล้ว อย่างไรก็ตาม นายสีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ระบุว่ามาตรการที่ออกมานี้ ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นมาตรการเด็ดขาดสูงสุดหรือไม่ และจะต้องรอท่าทีการตอบสนองจากฝั่งกัมพูชาดูก่อน
พลเอกมนัสจันดี อดีตเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยได้แสดงข้อเห็นอย่างดุดัน โดยกล่าวถึงเหตุการณ์สูญเสียขาที่ เจ็ด ว่าควรตอบโต้ด้วยกำลังทหารตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เกิดเหตุ
ท่านวิจารณ์ว่ายิ่งช้ากองทัพยิ่งเสียหาย และหมดเวลาใช้ข้ออ้างใช้การประท้วง หากไม่กล้าตัดสินใจใช้กำลังควรพิจารณาตนเองใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ความเห็นนี้เกิดขึ้นภายหลังมติสมชที่แม้จะระงับปฏิญาและประกาศใช้ปฏิบัติการทางทหารเต็มที่ แต่ยังต้องรอการตอบสนองจากกัมพูชาเพื่อพิจารณายกระดับความเด็ดขาดคำถามคือการรอท่าทีตอบสนองดังกล่าวขัดแย้งกับหลักการตอบโต้เพื่อปกป้องความชอบธรรมที่พลเอกมนัสเคยกล่าวไว้หรือไม่
แล้วข้อเสนอของอดีตทหารพรานที่มองว่าการสูญเสียทหารครั้งที่ เจ็ด เป็นโอกาสทองที่ไทยจะเข้ายึดปราสาทตะควายและปราสาทคณากลับคืนมานั้นเป็นมุมมองที่สมเหตุสมผลในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงระยะยาว หรือเป็นการกระตุ้นให้เกิดสงครามโดยไม่จำเป็นคะ
อดีตทหารพรานจากจังหวัดสุรินทร์นายกรกฎมองว่าเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดจนขาขาดเป็นรายที่ เจ็ด นั้นน่ะเป็นความชอบธรรมของไทยและเป็นโอกาสทอง ที่กองทัพไทยจะใช้ในการยึดปราสาทตะควายและปราสาทคณารวมถึงปราสาทตะเมียนทมและภูมะเขือกลับคืนมาเป็นของไทยได้ มุมมองนี้มีพื้นฐานจากการที่เขามองว่าพฤติกรรมของกองกำลังกัมพูชาพร้อมที่จะรบตลอดเวลา และมีลักษณะของการแทรกซึมเข้ามาฝั่งไทย เพื่อสร้างความเสียหายเมื่อฝ่ายไทยเผลอใช่ไหมครับ ซึ่งเราจึงถึงเห็นว่ามีทหารกัมพูชามาส่องและถ่ายรูป
วันนี้มาในเดียวและยังคงประจำการตามจุดตรวจต่างๆ ในขณะที่อาหารอดีตทหารพรานได้ให้มุมมองว่าพฤติกรรมของทหารกัมพูชาเป็นลักษณะของการแทรกซึมเข้ามาเพื่อสร้างความเสียหายเมื่อฝ่ายไทยเพลใช่ไหมครับ
มาดูต่อครับ ดังนั้นความสงบเรียบร้อยที่เห็นอาจเป็นภาพลวงตาที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด และเจ้าหน้าที่ก็ได้เน้นย้ำให้หน่วยลาดตระเวนในพื้นที่ เพิ่มความเข้มงวด และประจำแนวชายแดนอย่างเข้มแข็งแล้ว
สำหรับวันนี้เราก็ได้วิเคราะห์เจาะลึกการตัดสินใจระงับปฏิญญาสันติภาพ และความขัดแย้งในการใช้กำลังตอบโต้ไปแล้วนะครับ
บับกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปนะครับ เราสองคนสวัสดีครับ